ไม่ได้ตัดยางมาอาทิตย์กว่าแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ ต้องเก็บยางขายแล้ว เพราะว่ายางมัน หลายวันแล้วครับ น้ำหนักมันก็เริ่มเบาแล้ว และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถึงราคายางแถวๆบ้านผมเนี่ยมันจะราคาดีนะครับผม แต่ว่าก็มีการหักน้ำนะครับ หักเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสิบ บาท หักอยู่ที่ สิบสี่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ที่ร้านเขาจะดู ความชื้นของก้อนยางนะครับผม อันนี้ผมก็ <laughs> เอา รถลุ้นนะครับผม ข้ามทางที่มันขาดนะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บขี้ยางก่อน ครับผม ก็ ลำบากนิดครับ เพราะว่าทางที่เรา ใช้รุ่นรถเนี่ยมัน ถูกน้ำซัด พังนะครับ ขาดไปแล้วนะครับผม ก็ต้องใช้วิธีตอนเอาครับผม โอเค เดี๋ยวก็ ไปเก็บขี้ยางกันต่อดีกว่าครับผม ไปเก็บขี้ยางขายกันดีกว่า นี่ผมก็ลงมาเก็บ ได้ประมาณ หลายแถวแล้วนะครับผมก็ได้อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ เที่ยวเนี้ยที่ตัดอ่ะมันได้ ไม่เยอะครับผม เนื่องจากว่าเราตัดได้ไม่กี่วันเองนะครับ ก็ฝนทำพิษฝนตกตลอดเลย ทีเนี้ยมันก็หลายวันแล้วนะครับผม ก็เลยต้องเก็บขาย สักก่อนนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณสัก สามสี่ห้าสี่ห้าเช้าครับผมสี่ห้าเช้า เก็บขี้ยางเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยกว่าตัดอีกนะครับผม โอ้ยกว่าจะเก็บเสร็จเนี่ยใช้เวลานานเลยครับผม กว่าจะเก็บทีละต้นทีละต้นนะครับผม แล้วเวลาเก็บเนี่ยก็ต้องเอาเศษใบไม้เศษ กิ่งไม้อะไรพวกเนี้ยออกจากก้อนขี้ยางด้วยนะครับผม เพื่อว่าทางร้านเห็นแล้วเนี่ยเขาจะ ได้ไม่ตำหนิเรานะครับผม เนี่ยครับก็ แต่ละต้นก็ได้อยู่แค่ประมาณเต็มจอกเต็มจอกนะครับ ก็ยังดีนะครับผมที่ยังได้เต็มจอกแต่ละต้นได้เต็มจอกเต็มจอกนะครับ ปกติแล้วมันก็จะมีเต็มจอกแล้วก็วางใต้โคนอยู่อีกสักประมาณ สามถึงสี่ก้อนนะครับผม เนี่ยลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็มีแค่นิดเดียวนะครับ ก็ พอที่ จะได้ขายใน ช่วงนี้ไปก่อนนะครับผมประทัง รายจ่ายไปก่อนครับผม อีกสักพักหนึ่งแล้วครับ กว่าจะเก็บเสร็จก็ใช้เวลาเก็บยางเนี่ยค่อนข้างนานนะครับผม ผมเก็บคนเดียวก็เก็บแล้วก็มาใส่รถลุนนะครับผม กว่าจะเก็บเสร็จนี่ก็อยู่ประมาณสัก สี่ สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับผม อันนี้ก็ เก็บใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะครับผม เหลืออีกประมาณครึ่งแปลงนะครับ ตัวนี้ก็ ลงมากับผม ประจำนะครับผมสโนว์นะครับ ตรงนี้ก็ได้อยู่ประมาณ ครึ่งแปลงแล้วนะครับ ครึ่งแปลงก็ได้แค่นี้เองนะครับผมปกติแล้วครึ่งแปลงมันต้องได้มากกว่านี้ประมาณสักเท่านึงนะครับผมแต่ก็ ดีกว่า ไม่ได้เลยไม่ได้อะไรเลยครับผม เดี๋ยวก็ อ่ะน่าจะเก็บไปขาย ประมาณพรุ่งนี้นะครับวันนี้น่าจะไปขายไม่ทันและก็เช็คไปที่ร้านราคาก็อยู่ประมาณสามสิบบาทเหมือนเดิมนะครับไม่ขึ้นไม่ลงเลยครับผม